คุณไม่ต้องเกิดมา IQ สูง หรือเป็นคนหัวไว เรียนเก่ง แต่ถ้ามีบุคลิก 5 แบบนี้ คนจะคิดว่าคุณเป็นคนฉลาดทันที ความฉลาดมันไม่ใช่แค่เรื่องสติปัญญา แต่มันอยู่ที่วิธีคิด วิธีวางตัว และวิธีทำตัวให้ดูไม่โง่ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จัก 5 บุคลิกที่คนฉลาดมักมี และที่สำคัญ คุณฝึกได้ทุกข้อ ไปฟังกันครับ บุคลิกที่ 1 ช่างสังเกต และมีความอยากรู้อยากเห็นสูง บางคนคิดว่าคนฉลาดต้องพูดเก่ง คิดเร็ว มีคำคมติดปากตลอดเวลา แต่เอาเข้าจริง บุคลิกหนึ่งที่ผมเห็นว่าเด่นชัดในคนฉลาดจริง ๆ คือ ช่างสังเกต และมีความอยากรู้อยากเห็นแบบไม่รู้จบ คนพวกนี้ไม่ได้อึอะก็แสดงความคิดเห็น แต่เขามักจะดูเงียบๆ ชอบซุ่มดู ชอบตั้งคำถามที่ฟังแล้วเราจะร้องในใจว่า เฮ้ย ทำไมฉันไม่เคยคิดแบบนี้บ้าง ผมเคยทำงานกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาไม่เคยแสดงตัวเป็นหัวหน้า แต่เวลาประชุมเขาจะนั่งฟังเงียบๆ จดนิดๆ แล้วถามกลับมาแค่คำถามเดียว แต่คำถามนั้นพาให้ทุกคนในห้องเงียบกริบ เพราะมันลึกไปที่พวกเราคิดไปอีกหลายชั้น เขาไม่ได้ฉลาดเพราะเรียนจบสูง หรือมีตำแหน่งใหญ่โต แต่เขาช่างสังเกตสิ่งที่พวกเรามองข้ามไป และเขาสนุกกับการเรียนรู้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบที่บางคนมองว่าไร้สาระ คนที่อยากรู้ไม่ได้หมายความว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ แต่เป็นคนที่เห็นกลไกเล็กๆ ของโลก แล้วรู้สึกอยากเข้าใจ เขาจะถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นแบบนี้ ทำไมใครเป็นคนคิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไง ความอยากรู้นี่แหละ ที่กลายเป็นเชื้อเพลิงให้เขาเรียนรู้ได้ไว พัฒนาได้เร็ว และมักจะเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้แม่นยำ มีคำพูดที่ผมชอบมากว่า คนโง่มั่นใจว่าตัวเองรู้หมดแล้ว ส่วนคนฉลาดมั่นใจว่าตัวเองยังรู้น้อยเกินไป ฟังดูเจ็บนะ แต่ก็จริง คนที่ช่างสังเกตและใฝ่รู้ เขาจะเปิดกว้างกับแนวคิดใหม่ๆ แม้กระทั่งความคิดที่ขัดแย้งกับตัวเอง เขาไม่ยึดติด ไม่รีบตัดสิน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความฉลาด แล้วถ้าอยากฝึกให้ตัวเองมีบุคลิกแบบนี้ เริ่มง่ายๆครับ อ่านหนังสือวันละหน้า ดูสารคดีแทนไถโซเชียล ลองฟังมุมมองคนอื่นแบบไม่รีบเถียง หรือแค่ตั้งคำถามเล่นๆกับสิ่งรอบตัว ทำไมสัญญาณไฟถึงเรียงสีนี้ ทำไมแมวถึงชอบนอนในกล่องมากกว่าที่นอน คุณไม่จำเป็นต้องหาคำตอบทันที แต่แค่คุณเริ่มถาม โลกก็เริ่มเปิดกว้างให้คุณแล้ว ลองถามตัวเองดูนะครับ คุณสงสัยอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน และอย่ากลัวที่จะเป็นคนที่อยากรู้ เพราะบางทีคำถามโง่ๆที่เรากล้าถาม อาจพาเราไปสู่คำตอบฉลาดๆที่เปลี่ยนชีวิตได้เลยครับ บุคลิกที่ 2 สามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของคนเก่งที่สุดหรอกครับ แต่มันเป็นยุคของคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด ไม่งั้นคุณก็จะเหมือนญาติผมคนหนึ่ง ที่ยังคงใช้โทรศัพท์ปุ่มกด แล้วบ่นว่าโลกมันหมุนเร็วเกินไป ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาต่างหากที่ยืนอยู่กับที่ คนที่ปรับตัวเก่ง ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่เขากล้าเลิกยึดติดกับของเดิม และมองว่าสิ่งใหม่ ๆ ไม่ใช่ภัย แต่คือโอกาสที่ยังไม่มีใครใช้ คุณสังเกตไหมครับว่า คนที่เปิดใจรับของใหม่ มักจะหาโอกาสได้ก่อนคนอื่น เช่น ช่วงที่ AI เริ่มบูม คนที่กล้าเรียนรู้ Midjourney หรือ ChatGPT แบบจริงจัง ก็สามารถเอาไปต่อยอดทำภาพ ทำสคริปต์ ทำรายได้แบบที่คนสายออฟไลน์ต้องร้องว่า แล้วตูจะอยู่ยังไง ผมเคยอยู่ในช่วงที่งานประจำหาย รายได้ศูนย์ ทักษะที่มีเหมือนไม่มีใครต้องการ แต่เพราะยอมเปิดใจเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ทั้งที่งงสุดๆ ตอนเริ่มต้น สุดท้ายมันก็กลายเป็นเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ การเรียนรู้ที่เร็วไม่ได้แปลว่าต้องเรียนไวแบบสายฟ้าไหล แต่หมายถึง คุณไม่ดื้อดันอยู่กับของเดิมนานเกินไป ถ้าชีวิตเป็นเรือ คนฉลาดคือนักเดินเรือที่รู้ทิศลม แล้วกล้าปรับใบเรือ ไม่ใช่ยึดกับเส้นทางเดิม แล้วต่อว่าทะเลว่า คลื่นมันแรง ลองมองชีวิตตอนนี้ของคุณสิครับ มีอะไรบ้างที่คุณยังยึดติดอยู่ ทั้งที่มันไม่ได้ผลอีกแล้ว ถ้าใช่ก็ถึงเวลาทดลองเส้นทางใหม่ๆบ้าง คืนนี้ก่อนนอน ลองเขียนลงกระดาษหนึ่งอย่างที่คุณยังดื้อกับมันอยู่ แล้วถามตัวเองว่า ถ้ากล้าปรับแค่นิดเดียว ชีวิตจะเบาขึ้นไหม การเปลี่ยนแปลงไม่เคยง่าย แต่ถ้าคุณไม่กล้าออกจากกรอบ อย่าหวังว่าชีวิตจะเดินไปเจออะไรใหม่ อย่าลืมนะครับ คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้เยอะ แต่คือคนที่กล้ารู้ใหม่ได้เสมอ บุคลิกที่ 3 รู้จักตัวเองและเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น ฉลาดทางอารมณ์ บางคนเรียนจบปริญญาโท เรียกได้ว่าฉลาดระดับตอบได้เกือบทุกคำถามในห้องประชุม แต่พอคนรอบข้างทำหน้านิ่งใส่ กลับเดาไม่ออกว่ากำลังโกรธหรือแค่หิว นี่แหละครับ คนที่ฉลาดทางวิชาการ แต่สอบตกเรื่องความเข้าใจคน คนฉลาดจริงๆ ไม่ใช่แค่รู้เยอะ แต่ต้องรู้ใจ รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร และคนตรงหน้าเขากำลังรู้สึกยังไง การรู้จักตัวเองคือการมองเข้าไปข้างใน รู้ว่าอารมณ์แบบไหนที่กระตุ้นให้คุณระเบิด หงุดหงิด หรือหลุดจากเป้าหมาย และพอคุณเข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ คุณก็จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ตัวเองไปทำร้ายใคร หรือทำลายสิ่งดีๆ ที่คุณสร้างมาเอง คน EQ สูง เขาไม่ได้เก่งแค่ควบคุมอารมณ์ตัวเอง แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรฟัง และเมื่อไหร่ควรพูด เขาไม่ใช่คนที่ตอบไว แต่เป็นคนที่อ่านเกมได้ วิเคราะห์เป็น ไม่ต้องพูดเยอะ แต่พูดทีคนฟังทั้งห้อง เพราะเขาเข้าใจอารมณ์ของสถานการณ์ เคยมีเพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่ง ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในแผนก แต่เวลามีปัญหา ทุกคนมักจะไปปรึกษาเขาก่อน เพราะเขาไม่ด่วนตัดสิน ไม่พูดจาร้าวใจ และที่สำคัญ เขาฟังด้วยความเข้าใจ จนผมแอบเรียกเขาในใจว่า ที่ปรึกษาไม่ประจำตำแหน่ง ลองคิดดูนะครับ คุณจะเก่งแค่ไหนก็ไม่สำคัญ ถ้าคนทำงานด้วยรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วเครียด มันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่แรงมาก แต่ไม่มีใครกล้านั่ง ลองสังเกตตัวเองเวลาโมโหครั้งถัดไป แล้วถามว่า นี่เราโมโหเพราะเรื่องจริง หรือเราโมโหเพราะใจเราไปตีความมันเอง การรู้จักตัวเองคือการเริ่มฝึกฟังเสียงข้างใน และการเข้าใจคนอื่น ก็เริ่มจากการฟังโดยไม่รีบแทรกคำว่า แต่เข้าไปทุกประโยค ความฉลาดบางทีก็ไม่ได้วัดกันที่ IQ แต่วัดกันว่า ใครอยู่ใกล้แล้วใจเย็นขึ้นมากกว่าครับ บุคลิกที่ 4 มีวินัยและสามารถจัดระเบียบความคิดได้ดี บางคนดูฉลาดนะครับ พูดเก่ง จำข้อมูลได้เยอะ แต่ใช้ชีวิตเหมือนเปิดแท็บไว้ 40 หน้าบน Google Chrome ทุกอย่างโหลดค้างๆ แล้วจบวันด้วยคำว่า เหนื่อยจัง แต่ไม่รู้ทำอะไรไปบ้าง คนฉลาดจริง เขาไม่ได้พึ่งพาความสามารถอย่างเดียว แต่เขาใช้วินัยเป็นรากฐาน และใช้การจัดระเบียบความคิดเป็นแผนที่ชีวิต ลองสังเกตดูครับ คนที่บรรลุเป้าหมายส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพราะเขาทำอะไรยิ่งใหญ่ทุกวัน แต่เพราะเขาทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆได้อย่างสม่ำเสมอ ทุกเช้าเขารู้ว่าควรทำอะไรก่อน ทุกเย็นเขารู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันพาเขาเข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหน
วินัยมันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งหน้าตั้งตาคอยหรอกครับ ไม่มีใครตื่นเต้นกับคำว่าตื่นตี 5กินคลีนหรือนั่งสมาธิ แต่ผลลัพธ์ของวินัยมันต่างอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับที่เราจะปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างไม่มีจุดหมาย ผมเคยอยู่ในช่วงที่ชีวิตยุ่งทุกวัน แต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้า จนวันหนึ่งผมลองเขียน to do list หรือสิ่งที่ต้องทำแค่ 3 ข้อก่อนนอน แค่นั้นครับ ชีวิตผมเริ่มกลับมามีทิศทาง ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จวันๆ แต่ทำให้เข้าใกล้เป้าหมายจริง ๆ การจัดระเบียบความคิดก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะเมื่อหัวคุณโล่ง ทุกปัญหาที่ดูใหญ่ จะถูกแยกเป็นส่วนเล็กๆ ที่จัดการได้ เหมือนคุณถอดลิ้นชักออกมาทีละช่อง แล้วค่อยๆ จัดระเบียบทำความสะอาดทีละชิ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันยุ่งเหมือนห้องที่ไม่ได้จัดมา 3 ปี ลองเริ่มจากวันละ1มุม วางแผนเล็กๆ สัก 3 อย่างในแต่ละวัน คุณอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือ แต่ถ้าคุณได้เริ่ม แค่เริ่มทำนิดหน่อยครับ ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นแล้ว และความรู้สึกดีนี้แหละครับ คือพลังที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แบบยั่งยืน ถ้าคุณเคยผ่าน หรือกำลังอยู่ในช่วงที่ชีวิตยุ่งไปหมด ลองคอมเมนต์มาแชร์กันว่าคุณรับมือกับช่วงนั้นยังไง ผมจะรออ่านครับ บุคลิกที่ 5 มีอารมณ์ขันและถ่อมตน คุณเคยเจอคนที่เก่งมาก แต่พูดจาแบบถ่อมตนและมีอารมณ์ขันบ้างไหมครับ เวลาอยู่ใกล้คนแบบนี้เราจะรู้สึกสบายใจ ไม่กดดัน เขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่า แต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่งไปด้วยได้ คนฉลาดที่แท้จริงมักจะไม่โอ้อวด เขารู้ว่าการทำตัวเปิ่นๆ เพื่อให้คนอื่นหัวเราะ มันไม่ได้ทำให้เขาดูด้อยลง แต่กลับทำให้เขาดูเข้าถึงง่ายและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น เพราะอารมณ์ขันไม่ได้แปลว่าตลก แต่แปลว่าเขามีความยืดหยุ่น และการถ่อมตนไม่ได้แปลว่าไม่มั่นใจ แต่แปลว่าเขารู้ขอบเขตตัวเองดี คนที่มีอารมณ์ขันและถ่อมตนมักจะดูฉลาดกว่าคนชอบอวด ไม่ใช่เพราะเขารู้มากกว่า แต่เพราะเขาทำให้คนอื่นอยากฟังมากกว่า อารมณ์ขันแบบฉลาดไม่ใช่มุกตลกคาเฟ่นะครับ แต่คือการอ่านสถานการณ์ออก ว่าควรเบาควรหนัก ควรเงียบหรือควรขำ มันคือการใส่น้ำแข็งลงในกาแฟร้อน เพื่อให้ดื่มง่ายขึ้นไม่ลวกปาก แล้วรู้ไหมครับว่าคนที่หัวเราะเยาะตัวเองได้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู เขายอมรับว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ซึ่งฟังดูธรรมดา แต่นี่แหละคือความฉลาดที่แท้จริง เรื่องถ่อมตนก็เหมือนกันครับ มันไม่ได้แปลว่าดูด้อยหรือขาดความมั่นใจ แต่มันคือการยอมรับว่า โลกใบนี้มีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ และเราไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกในทุกบทสนทนา ผมเคยเจอหัวหน้าคนหนึ่งฉลาดมาก เรียนจบต่างประเทศ แต่เวลาคุยกับทีม เขามักจะเริ่มต้นกับคำว่า เรื่องนี้ผมอาจจะมองไม่ละเอียดนะ ลองช่วยกันคิดหน่อย ประโยคนี้ครับทำให้ทุกคนในห้องกล้าเสนอไอเดีย และทำให้งานออกมาดีมากกว่าที่เขาจะคิดและทำคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากฉลาดแบบน่าอยู่ใกล้ ลองหัวเราะให้มากขึ้นหน่อย และลดคำว่ารู้แล้วรู้แล้วลงบ้าง เชื่อเถอะครับ โลกนี้น่าเรียนรู้กว่าที่คุณคิด ถ้าคุณมีประสบการณ์ขำๆ เรื่องถ่อมตนในแบบที่คุณประทับใจ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ แต่ถ้าฟังจบแล้วยังรู้สึกว่า เออ ฉันยังไม่มีสักข้อเลย อย่าเพิ่งท้อครับ เพราะข่าวดีคือ บุคลิกของคนฉลาดมันฝึกได้ ไม่ได้ต้องเกิดมาพร้อมสมองระดับไอน์สไตน์ แค่เริ่มจากข้อเดียว เช่น ลองฟังคนอื่นพูดให้จบก่อน แล้วเราค่อยพูด หรือหยุดเลื่อนมือถือแล้วอ่านสิ่งนั้นให้ลึกขึ้นได้กว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณเลือกพัฒนาตัวเอง คุณกำลังฝึกสมองให้ฉลาดขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาบำรุงสมองกล่องละพัน อย่าลืมนะครับ คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้อะไรอีกบ้าง
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ